5 ท่าบริหารคอบ่าไหล่สำหรับชาวออฟฟิศครับ ท่าที่ 1 ยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังและด้านหน้า ด้วยการก้มคอให้คางชิดลงไปที่หน้าอก แล้วค้างไว้นับ 1 ถึง 5 และเงยขึ้น ท่าที่ 2 ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง เอียงศีรษะไปทางด้านข้าง ค้างไว้นับ 1 ถึง 5 เราอาจจะเพิ่มความยืดให้มากขึ้นด้วยการเอามือไขว้หลัง และก็ใช้มือดึงช่วย ก็จะยืดกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนะครับ ท่าที่ 3 ยืดกล้ามเนื้อรอบคอ ก้มคอและหมุนศีรษะไปช้าๆนะครับ ประมาณ 5-10 รอบ ไม่ต้องรีบนะครับ ทำไปช้าๆ แล้วก็หมุนกลับ ท่าที่ 4 ยืดกล้ามเนื้อไหล่ แขนและสะบัก ด้วยการยื่นแขนไปด้านตรงข้าม และใช้แขนอีกข้างหนึ่งมากดแขนไว้ ยืดให้ตึงนะครับ แต่ไม่ต้องเกร็งหัวไหล่นะ นับ 1 ถึง 10 แล้วก็เปลี่ยนข้าง ท่าที่ 5 ยืดกล้ามเนื้อบ่าและไหล่ ด้วยการยกแขนสองข้างให้ต้นแขนชิดหูไว้ แล้วก็ค้างไว้นับ 1 ถึง 5 ทำซ้ำ 10 ครั้ง และนี่ก็เป็น 5 ท่าง่ายๆนะครับ ที่สามารถทำได้ในระหว่างวัน เพื่อยืดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ เพื่อให้คุณห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมครับ